สวัสดีปีใหม่ครับแม่
นี่ของขวัญปีใหม่ค่ะ
เราสองคนเนี่ยน่ารักที่สุด
ป่ะแม่เข้าไปข้างในดีกว่าเดี๋ยวไปกินข้าวกัน นุ่นไปเตรียมข้าวให้แม่หน่อยสิ
เออเราสองคนนี่ยังไงเนี่ย ไม่มีลูกสักที
ถามเขาเองเลยครับแม่
อาหารมาแล้วค่ะ
นุ่น นุ่นก็ออกจากงานแล้ว งานบ้านก็ไม่ได้ยุ่งอะไรนักหนา ทำไมนุ่นไม่มีหลานสักทีล่ะ เออ เห็นภัยเขาบอกว่า อยากมีลูกชายไว้สืบสกุลน่ะ นุ่นลองคิดดูสิ ถ้าไม่มีลูกอ่ะ ใครจะสืบทอดวงตระกูลล่ะ
แม่ นี่ปีใหม่แล้วนะแม่ เลิกพูดเถอะเรื่องเนี้ย
ใช่ค่ะแม่ เรามากินอาหารกันดีกว่านะคะ
ตอนนั้นภัยยังเด็ก ภัยยังไม่ได้คิดอะไรเรื่องนี้ แต่ตอนนี้ภัยเขาโตแล้ว นุ่นลองคิดดูสิ ขนาดแม่ไก่ยังออกไข่เลย แล้วนุ่นกับภัย จะไม่มีลูกเลยเหรอ
แต่แม่คะ เรื่องนี้หนูกับภัยตกลงกันก่อนแต่งงานแล้วนะคะ ว่าจะไม่มีลูก หนูนึกขึ้นได้ว่าในครัวยังมีอาหารอยู่ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูไปยกออกมาก่อนนะคะ
นุ่น คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย
พวกคุณแหละ เป็นอะไรกันล่ะคะ ทำไมคุณกับแม่ของคุณน่ะถึงชอบบีบบังคับฉันเรื่องลูกจังเลย
โอ้ย เราต้องมีลูก คุณเห็นแม่ผมไหมเนี่ยคุณสงสารแม่ผมบ้างไหม ไอ้การมีลูกมันไม่ได้เจ็บอะไรเลยคุณ เดี๋ยวผมจะให้คุณผ่าคลอดด้วยการบล็อกหลังนะแล้วพอคลอดเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะซื้อคอร์สฟื้นฟูหลังคลอดให้คุณเลย เห็นไหม ครอบครัวผมดีกับคุณขนาดไหน ผมขอแค่อย่างเดียวนะคุณ แค่มีลูกให้ผมเนี่ย ลูกแค่คนเดียวเองคุณ
ผู้หญิงจำเป็นต้องมีลูกไหม
นุ่น แต่งงานกันนะ
ก่อนแต่งงาน ฉันเคยบอกเงื่อนไขกับเขาไปแล้ว ฉันไม่อยากมีลูก ถ้าคุณอยากมีลูกอ่ะ ก็ไม่ต้องมาขอฉันแต่งงาน ฉันทำงานบ้านทำอาหารไม่เป็น ถ้าอีกหน่อยแต่งงานไปแล้ว คุณอยากให้ฉันทำงานบ้านทำอาหาร แล้วกะจะไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ ไม่ต้องมาขอฉันแต่งงานนะคะ
โอเค ผมรับปากคุณนะ ผมสัญญาเลยว่า ต่อไปผมจะดูแลคุณให้ดี จะไม่ทำให้คุณลำบากใจ ไหนไหนไหน
นี่ไง
เฮ้ย ออฟ ลูกนายหน้าเหมือนนายมากเลยอะ พิมพ์เดียวกันเลยนะเนี่ย
แน่นอนสิ นี่ไม่ลูกของฉันนะ แต่นายเองก็แต่งงานแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงยังไม่มีลูกสักทีล่ะ
คือ พวกเรา เออยังไม่ได้วางแผนมีลูกกันเลยอะ
ขอโทษนะคะที่มาช้า
นุ่น ดูนี่สิ ลูกออฟอะเป็นไง น่ารักปะ
เฮ้ย น่ารักมากเลยอะค่ะ
เข้าใจนะ แต่วันเนี้ยเธอมาสายนะ งั้นเธอเลี้ยงน้ำฉันด้วยละกัน
นายเนี่ยนะ รอก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะไปจ่ายเงินก่อน
เอ้ยคุณคะ ตอนฉันเดินผ่านมา ฉันจ่ายให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ เงินเดือนของคุณน่ะ ใช้ประหยัดประหยัดหน่อยสิคะ
นี่นุ่น เมื่อไหร่นุ่นน่ะจะมีลูกล่ะพี่อะอยากอุ้มหลานนะ
เฮ้ย เรื่องของงานยุ่งมากอะ ไม่มีเวลาคิดเรื่องพวกนั้นหรอก
ใช่ใช่ แล้วก็ ตกลงกับภัยเขาไว้ตั้งแต่แรกแล้วอะ ว่าจะไม่มีลูกอะ คุณคะ คุณคะ ทำอะไรอยู่อะคะ
เปล่าครับ อ่ะ เอาคืนไป โจแวน เฮ้ย
ยังไม่นอนอีกเหรอคะ
กลับมาดึกจังเลยเนี่ย
อาทิตย์หน้าฉันจะต้องไปดูงานที่ต่างจังหวัดอะค่ะ เลยต้องเตรียมเอกสารนิดหน่อย
นี่ ผมบอกคุณกี่รอบแล้วว่าลาออกจากงานได้แล้วอ่ะ เห็นช่วงนี้คุณกลับดึกทุกวันเลย เดี๋ยวมีต้องไปนั่นไปนู่นไปนี่อีก เหนื่อยขนาดนี้ไม่เห็นได้เงินเดือนเพิ่มเลย
เงินเดือนของคุณกับฉันมันก็พอๆกันไม่ใช่เหรอคะ ถ้าฉันลาออกมาเนี่ย คุณจะเลี้ยงดูฉันหรือยังไง ลำพังแค่ต้องจ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่ารถเนี่ย คุณจ่ายคนเดียวคุณจะไหวเหรอคะ
เอา ก็ขอแม่ผมไงจะยากอะไรอ่ะ อ๋อ นี่คุณมานั่งสิ นั่งคุยก่อน มีอีกเรื่องหนึ่งนะคุณ สองสามวันมาเนี้ย แม่ผมเขาบ่นนะ บ่นว่า เมื่อไหร่เราสองคนจะมีหลานให้ท่านได้อุ้มบ้าง
เรื่องเนี้ย เราตกลงตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วไม่ใช่เหรอคะ ว่าเราจะไม่มีลูก คุณอย่าใช้แม่มาเป็นข้ออ้างในการกดดันฉันหน่อยเลยค่ะ
โอเคโอเคโอเค ผมไม่พูดเรื่องนี้แล้วก็ได้ คิดซะว่าผมไม่เคยพูดแล้วกัน คุณไปอาบน้ำเลยไป นู่น เมื่อกี้ใครมากดกิ่งเนี่ยยังเช้าอยู่เลย
ฉันเรียกแม่บ้านมาค่ะ ไหนๆคุณก็ตื่นแล้วมากินข้าวก่อนสิคะ
อะไรเนี่ย อาหารเดลิเวอรี่อีกแล้วเหรอ
คุณก็รู้นี่คะว่าพวกเราสองคนนะทำอาหารไม่เป็น ถ้าไม่กินอาหารแบบเนี้ยเราจะกินอาหารแบบไหนล่ะคะ
คุณก็รู้ตัวนี่ว่าทำอาหารไม่เป็นอ่ะ ทำอาหารไม่เป็นก็ไปหาเรียนเข้าสิ
คุณคะ เราตกลงกันก่อนแต่งงานแล้วไม่ใช่เหรอคะ ว่าฉันเนี่ยทำอาหารไม่เป็นทำงานบ้านไม่เป็น และก็จะไม่ทำทั้งอาหารแล้วก็งานบ้านด้วยค่ะ
ใช่ ผมเคยรับปากคุณเอาไว้ผมจำได้นะ แต่ตอนนี้ความคิดผมเปลี่ยนแล้วไง ผมก็แค่คิดว่า เวลาผ่านไปความคิดคุณก็คงจะเปลี่ยนไป หันมาทำเพื่อครอบครัวบ้าง นุ่น คุณไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ ผมก็แค่อยากได้ภรรยาคนหนึ่งที่มันดีเหมือนกับภรรยาคนอื่นเขาอะ คุณกินไปเถอะผมไปนอนต่อละ
ในขณะนั้นฉันเพิ่งเข้าใจว่า ในสายตาของผู้ชาย ก็แค่อยากให้ผู้หญิงทำงานบ้านและมีลูกให้ก็แค่นั้น ไม่ ฉันไม่อยากมีลูก ถ้าคุณอยากจะมีลูกมากนะแล้วก็ คุณก็มีไปเองดิ เป็นผู้ชายไม่ใช่หรอ ทำไมถึงเข้าใจความรู้สึกผู้หญิงดีจังเลย คนที่มันต้องอุ้มท้องเก้าเดือนอะ มันไม่ใช่คุณเนี่ย แต่มันเป็นฉัน
แต่นี่มันเป็นคำสั่งแม่นะ คุณกล้าขัดคำสั่งแม่เหรอ
เป็นความต้องการของแม่คุณไม่ใช่หรอ มันไม่ใช่ความต้องการของฉันนี่ แล้วอีกอย่างนึงนะ เราตกลงกันตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่หรอ ว่าเราจะไม่มีลูก แม่คะ ถ้าแม่อยากจะมีหลานมากแล้วก็ เชิญแม่หาสะใภ้คนอื่นไปเลยนะคะ
นี่ มันจะมากเกินไปแล้วนะคุณ
ไม่มากเกินไปหรอ ที่ผ่านมาฉันอดทนทำตามใจคุณมาโดยตลอด แต่ว่าวันนี้ ฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ความสุขของการอยู่ร่วมกันน่ะมันคือความสบายใจ ไม่ใช่การบีบบังคับ ถ้าคุณอยากจะมีลูกมากแล้วก็ เชิญไปหาผู้หญิงคนอื่นเถอะ เราเลิกกันนะ ลาขาดค่ะแม่
เฮ้ยนุ่นเดี๋ยวก่อนนุ่นนุ่น
นุ่น แล้วนุ่นจะทิ้งแม่กับภัยไปแบบนี้เหรอ
แม่กับภัยอ่ะ ให้หนูทำตามใจจนหนูไม่เป็นตัวเองอยู่แล้ว หลังจากเนี้ย หนูขอทำตามใจตัวเองบ้างก็แล้วกันนะคะ โชคดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ
นุ่น
<laughs>